เจ้ากำลังบนหูมาแล้วครับ
กลับมา โอ้ย จะได้ไหวไหม ฮะ
จะ
ไปไหนครับเท้า
ขึ้นมาหาที่ขึ้นครับ เนื่องจากโทรประสานงานไม่ได้ข้างล่าง เขาหาตู้ก็หายเสบ
ตู้ไหน
ตู้เนี้ยกะ
ไม่มีสัญญาณ ตอบรับ
แปดโมงเอ๊ะผิดปกติละ มาเหมือนลูกเห็นละใกล้
ก็
เอ
ก็
อว่าอย่างไรพวกกันนะ
ก็คนขับรถแบบนี้
เออ
จวดเพื่อไปห้ามละ
ลองไปลองบนบนโบโบ
ได้กะกันนะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ อันนี้ อันนี้นี่น่าจะ เออเอาอะไรดีวะ บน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 
มันยังบอกค่อยแกว่งเต้นหรอ